นะครับบรรยากาศ บรรยากาศอีลาส่ง เอฟ ซี กลับบ้านครับบ้านนี้ มาทางพี่มาทางพี่
สาธุ
สวัสดีครับ
เอาเลยเลยเลย
เพื่อน <laughs> ได้พัดเลยไปที่สวรรค์วะ
ต่อแถวทางโน้นครับทีละคนนะครับเพื่อความรวดเร็ว
ต่อแถวกันนะฮะ
โอเคครับผม ไล่เข้ามาเลยครับ
นะครับบรรยากาศ
เอาเลยเราเลยเราเลย
เวลากลับบ้านด่วน เอง โพดโพดเครื่องมาแล้วเครื่องมารับแล้วพน <laughs> ลิขสิทธิ์บ่นี่เสียงเครื่องบินนี่
มามาที่นี่ ยินดีต้อนรับทุกคน
ครับ ถอดถอดตั้งหัวพี่หมอนใส่ไว้ก่อน ไปเลยครับไปเลย
โอ้ยดีใจแล้วกับสีเกตแล้ว
เอา โอ้ตายแล้วคนกรุงเทพแล้วบัดนี้ เออแล้วคนนั้นอยู่ทางกรุงเทพเป็นยังไงล่ะบัดนี้
โอ้ย
บวช <laughs> ไม่งอแงนะจ๊ะ
จะร้องให้
เอามือต่ำๆหน่อยมือต่ำๆหน่อย
ถ่ายวิดีโออยู่ แต่หักแต่น้อง ขอรูปเดียว
ขยับเข้ามาเลยครับ ขยับเข้ามาเลยครับ เดินทางปลอดภัยเลย
อืม
อ่า เอาละครับ กะ ส่ง เอฟ ซี กลับบ้านตาม ธรรมเนียมนะครับ นะกระตัง
พี่ป้าเจ้า น้องบัวเอิญ
แม่ข้างหลังเลยแม่ข้างหลัง ข้างหลังขยับ
จะโดนแล้วสี่มือ
แค่ปากขยับ ขยับให้แม่เขาหน่อย ขยับให้ให้แม่ข้างหลังน่ารักเนี่ย เซ็นเซ็นเซ็น
เอ็มซีตัวเล็กซักนะ
อยู่น้ำกันตั้งแต่มากรุงเทพแรก
ไปซักค่ะ
หนูจะให้เซ็นวันนี้
ปานโคนะครับเด้อตำบลหนองบัว
จะให้เซ็นวันนี้ทำไมล่ะ
มวนซืนโฮเซล
ไปประมาณสักสามกิโลสี่กิโลนะครับ เนี่ย เอาวันนี้จะมีกีฬาสีหรือเปล่าครับ
เพิ่นบ่เมื่อยดอกเพิ่นได้บูบูตัวใหญ่แล้วเพิ่นบอกว่า เพิ่นจะยิ้มอีกอาทิตย์หนึง
ยิ้มอีกอาทิตย์หนึงเลยแม่นบ่
โอ้ศรีสะเกษแค่ปากซอย
เพิ่นว่าเพิ่นได้บูตัวใหญ่เพิ่นจะยิ้ม
มหาเจ้าผู้ว่างสันเนาะมหาเนาะ
วิลาได้แล้ว
ศรีสะเกษแค่ปากซอย
บ่เห็นเอามาให้เบิ่งเลย
มันมีอยู่หกตัวแล้วล่ะไปไหน
บ่เห็นเอามาให้เบิ่ง
ได้อีกตัวหน่อย
ค่ะ อยู่นี่ใกล้ๆเนี่ย สองกิโลนี่
ว่าเป็น
แปดตัวแล้วนะ
นั่นแปดตัว
เก้าตัวแรก
เก้าตัว สิบตัวอีก
ลาบูบู
บัว ลาบูบู
ไหนจะปากบูไหนบูบู
ลาบูบู
ไม่ใช่เขาขายเออหนูเข้ามาเข้ามา
พี่เท่าไหร่
เจ้าหน้าที่ต้องรอ
รับดังเขาเล่นตัว
ศิลปินดังเขาเล่นตัว ว่าอะไรกับหัว เท่านั้นตัวสิ
ถ่ายนี่ให้น้องหน่อย ถ่ายรูปให้น้อง ยิ้มลูกยิ้มยิ้ม
อบอุ่น อบอุ่นแห้ง ทั่วกทมรอบนี้อบอุ่นทุกสนาม
มากครับ
โอเคลูก เข้ามาเลยอย่าง
ยืนรอนานแล้ว ได้ใจ ได้ใจคนดูด้วย
โอ้ยเนาะสิมีคนไห้น้ำตาอะไรในบาทนี้
เอ้ อ
สิมีคนห้องไห้แล้ว
ว้าย
ว่าให้ก็มัว แต่ว่าไปรับการที่เรา
ครับ มานะครับ เอฟ ซี เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
ครับ
เอฟ ซี ศรีเกตเหรออำเภออะไรครับ
ตัวไหล
อ่าดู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 กล้องดูกล้อง
มานะ
ตัวไหลเขาอยู่แบบนี้ได้ตอนนี้
เออเฮ้ยเนาะ เอาต่อไปครับ
ได้คนพิสัยในศรีสะเกษว้าวเดี๋ยวพญานาคขึ้นเลย
อือ มีหอดพญานาคมัน
ดูล่าสุดเนาะ
ถ้าศรีสะเกษมีอำเภอโพธิพิสัยกับบังไฟพญานาคขึ้นล่ะค่ะ
ว้าย
วิสัย ทางปลอดภัยครับ
อุทุมพรพิสัยก็มีพญานาคเด้อ ใช่ตรงใดวะ
อ๋ออำเภอเมืองเลยครับ
อุทุมพรพิสัย
แล้วเมื่อก่อนพี่หมอนอยู่บ้าน
พักที่บ้านงานเลยครับ
บ้านปืนน้ำเต็มแล้ว
เออยูทูบเบอร์เงียบได้นี่
ยูทูบเบอร์เงียบ
บ่คุยบ่เว้าบ่หยังเลย
จอบยอมจอบ
ตั้งเวลาปลุกไว้บ่พ่อนุ่น ตั้งนาฬิกาปลุกไว้
ตลอดตลอด
ลานี่บ่ได้นั่งเบิ่งดอก
กันเลยครับไปถ่ายรูป
ตัวเอง
ดอกกุหลาบ
พ่อเอกขับรถผู้เดียว
เออ
ลานอนรับมันละดีแล้ว
เออลาคนเห็นพ่อขับรถบ่ไหวลานอนหลับดีกว่า
เอา
วันนี้ตัวพ่อ
ว่าลิตนจังใด
ขับรถผู้เดียวบ่ไหว
ไม่อยากเห็น
เออลาก็เลยรับซะจังบ่เห็นความ
ว่าขับซอย
รับให้รับมัน
รับไผรับมันบ่
คนดีมากเลย
คนอื่นรับคนอื่นรับได้เบิร์ดจะเป็นพ่อเอก
พ่อเอกกับรับแต่ละตื่นพร้อมกันฮอดบ้าน
เอาบ่ อุ้ยสร้างว่า
เป็นเด็กเป็นเด็กที่อันกตัญญูบ่พ่อ
ลากตัญญูบ่พ่อ
ที่สุด เสียงหัว
ความขวัญเจ้าของ
หัวเสียหัวหนูเอ้าคนเสียไปใช้เบิร์ดคือเหลือซ้ำนี่
เอา
เพิ่นก็สิกลับบ้านตัวแต่เจ้าของก็ยังสิกลับบ้านเนาะ
ถ้าบงเด้อล่ะขึ้นรถแล้วสิมีคน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นจะมาดับเอง
เออ
สิมีคนห้องไห้
ดับไปเด้อ
ห้องไห้น้ำลายได้บัดนี้
อีกเป็นเดือนเด้อ
เที่ยงหรือบ่ายหมดแล้ว อยู่แถวๆนั้นแหละครับ
มันหัวมัน
เออไม่ไม่ไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่
แต่บางอีกเป็นเดือนในใจขาด
แค่สีแค่อยู่เป็นแถว
แค่น้ำหอดบ้าน
เดี๋ยวเร็วอยู่
นั่งไปกับพ่อ
นอนยาวเลยล่ะครับ
ปิวเลยเด้รถบรรลุ
หลายคนครับนอนอย่างเดียว
สารนั่งได้มีเข็มขัดบ่ รถปอดมีเข็มขัดนิรภัยบ่
พี่โตเลยล่ะ
โอ้ยอย่าชุบไปนั่งกับพ่อลุงเด้อพ่อลุงน่ะมีหมูนั่งแล้ว
นั่น
ของนี่เลยพ่อลุงน่ะมีหอดหนู
เอา ก็หนู
พ่อลุงมีหมูนั่งแล้ว
มีของกินเนาะ
รถอีหยังเนาะบ้านนี้เนาะ
เหลือแต่อันสัตว์ที่บ่มีขาที่สิไปอยู่น้ำ
<laughs>
อีหยังแม่งบง
งู
งู
มีอยู่บ่ได้ออกมา
มันอยู่ที่หัวนี่ล่ะ
มันพญานาคตัวนั้น
โอ้ยใหญ่พูดพญานาคทั้งหมด โอ้ยมันหน่วยพูดมันจะเก็บเสียง
ยังยังไปต่อฟังคุณต่อจ้ะ
อีกไหมมีอีกไหม
ที่ว่าเด้อเปิด ดนตรีลิขสิทธิ์ใส่กันอีกนี่เมื่อยน้ำลิขสิทธิ์ขนาดนี้
รูปไหม
ไป
อยากให้หมดเลย
เออเออ
ยังเงินบาท
ไม่ยังอ่ะ ลาบูบู
เงินบาท
น่าจะมีอยู่มั้งใช่ไหมพ่อหลอดรูปให้หน่อยใส่ตะข่าย
มีอยู่จ้ะมีอยู่จ้ะแต่ว่า มันอยู่ใส่
ห้องก็มารักไทยล่ะ
เอาแจก
แจกบ่
รักด้วยอ่ะ
กูมอนอิง กูอิงจะจะถูกไหม
เป็นจังไดมันบ่คู่กันเพิ่นสิเบิ่น
เฮ้ยขี้ก็ได้บ่คู่กับขี้ก็ได้
น่ารัก
ขี้ก็ยังดี
เมื่อน่ารัก
เห็นคนเลยเด้อ
เอาแล้วเอาแล้วบ่ครบคนงานเขาอีกเด้อบานนี่
แย่งกันเด้อป่ะเนี่ย
เข้าแถวให้เป็นสาวน้อย จังรู้เด้อ
อ้าวแล้วเปอร์เซ็นต์ได้บ่เพราะว่า
บ่ได้ให้เด้บ่ไม่ยัง
มันศีรษะมันศีรษะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเก็บไว้ถ้าเจอกันครั้งหน้ามาให้น้อง
Thank you
พี่หมอนะว่าก่อน
แจกรูปนะครับบัดนี้รอบนี้แจกรูป
รับจากมือเด้มันจังศักดิ์สิทธิ์
รูปได้ยาวสอง
เอามาให้ลุงไปหนึ่ง
ทันไหมทันไหมบ้านฮัก
<laughs>
บ้างสารลูก
เบิดก้อนบ่ล่ะเบิดก้อนบ่
ข้างหน้าครับเข้าแถวเข้าแถวทำเมียกันพ่อเนี่ย
เอาอย่างนี้ขึ้นใหญ่ไปฝาเลี้ยไปเนี่ย
หนีไม่เนี่ย
เลี้ยไปเนี่ยอันนี้
ขยับไปข้างหลังเลยครับ
หนีบหนีบให้แน่ หนีบหนีบไม่ให้แน่
เอากับน้องเลยครับ เออโอเค แล้วขยับบอกเลยข้างหลังคนไหนนะ
ที่หมดแล้วเหลือสองใบสุดท้าย
เดี๋ยวรอบหน้าเอาอีก
อ้าว
เอาอีก
ไปเจียวซอง
เอ้า ผู้ใดอยากได้นะครับ สั่งเสือไปนะครับ รัตนาภรณ์แบนนะครับ เดี๋ยวบ่าวโทษเพิ่นแถมมาให้
เดี๋ยวน้องจะกลับไปเซ็นให้นะคะ
เออ
เดี๋ยวขอเราเวทีด้วยจ้าบริจิไทยลูกน้ำลายอีก
เออ ไปแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ
ไม่
อยากจะส่ง หัว อะไรนะหมอยหมดแล้วเหรอ บ่เมื่อยบ่แม่นเมื่อยหมอยหมดแล้วเหรอ
จานพอเลย
เพื่อน
อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
<laughs>
เลย
เออ
นนกับบนซืนคือบอกการใส่เนาะ
ว่าละลูกคน
<laughs> ลุกบ่ได้
โชคดี
เอาหนึ่งสองอึ๊บ <laughs> บ่ขึ้นเลยว่ะ
หลายนาที
อึ๊บบ่ได้ อึ๊บ
สามพัน
หมดสามพันตัวใต้ขาเป็น
เออหมดสามพันตัวมึนมึนขา
โชคดีเดินทางตลอดปลอดภัยทุกคน
อ่าเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ต้องได้แค่นั้นนะ
มาแล้วครับส่งอีหลากลับบ้านเรียบร้อยนะครับพี่น้องพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับพี่น้องโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ